ครับวันนี้ผมจะขอเวลาแลกเปลี่ยนกับพวกเราใน session สั้นๆ อีกสักประมาณ 10 นาทีนะครับ เราอยากแลกเปลี่ยนความภาคภูมิความกล้า ความแกร่งและความภาคภูมิของหมอ ออร์โธปิดิกไทยครับ
เรา คือหมอกระดูกผู้ที่เมื่อใครสักคนล้ม เราจะเป็นคนที่ยื่นมือออกไป พยุงเขาขึ้น และช่วยให้เขายืนได้อีกครั้ง เดินได้อีกครั้ง มีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อีกครั้ง 60 ปี แห่งความภาคภูมิใจ
ครับ คิวนี้ต้องปรบมือแล้วครับ <laughs> ครับเชื่อไหมครับว่า เส้นทางเดินของพวกเราราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย ผ่านร้อนผ่านหนาวกันมาถึงวันนี้นับได้ 59 ปีเต็มนะครับ ปีข้างหน้าเราจะครบ แสยิดใหญ่ 60 ปีในการเฉลิมฉลอง ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยของเรา ธรรมเนียมปฏิบัติคนจีนให้ความสำคัญกับ 60 เป็นอย่างยิ่ง เพราะ เลขที่ใหญ่ที่สุดของจีนคือ 10 จีนไม่มีศูนย์นะครับ และในหนึ่งรอบนักษัตร 12 ราศีมาบรรจบกับ 10 มีแค่ 60 ทุกๆ 60 จึงยิ่งใหญ่ในการที่เราจะเฉลิมฉลอง 60 ปีของราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย สิ่งหนึ่งซึ่งวันนี้ผม อยากจะแบ่งปันพวกเรา คือ เรามาถึงวันนี้ได้ เพราะมีครู เราไม่สามารถมาถึงวันนี้ได้โดยเราเพียงลำพังนะครับ 60 ปีคือพันธสัญญาที่ ครูตั้งแต่รุ่นแรกที่หนึ่ง ลงมาถึงทุกวันนี้ท่าน ได้ทำให้เรา เกิดขึ้น ในครั้งนี้นะครับ ในปีพ.ศ. 2509 เรามีอิฐก้อนแรกที่สร้างราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยเกิดขึ้น ท่านคือประธานชมรมแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทย ท่านศาสตราจารย์นายแพทย์เฟื่องสัสงวนและคณะที่จัดตั้งรวมเป็นหมู่จากหนึ่งรวมเป็นอีกหลายหนึ่งรวมเป็นหมู่คณะเป็นชมรมออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยเกิดขึ้นครั้งแรกนั่นคือความภาคภูมิและจุดกำเนิดของพวกเราในวันนั้นจนถึงวันนี้ เราเปลี่ยนแปลงพัฒนาจากชมรมเล็กๆมีสมาชิกอยู่นับ10มือเรานับได้ครบถ้วน เพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆเราสร้างแพทย์ออร์โธปิดิกของเรามากขึ้นเรื่อยๆทุกวันนับวันตลอดมาและเราได้ ปรับตัวเองยกระดับจนถึงเป็นนิติบุคคลคือสมาคมออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยหรือภาษาอังกฤษว่า Thai Orthopedic Association ตั้งแต่นั้นมาคือ องค์กรที่ได้รับการยอมรับยกระดับจากในประเทศ สู่ระดับนานาชาติครูของเราพี่ของเราวางอิฐก้อนแล้วก้อนเล่าจากเดิมที่เป็นเคียงฐานจากเดิมก่อร่างสร้างองค์สร้างเมืองที่ยิ่งใหญ่ และจนเกิดราชอาณาจักรเกิดขึ้นในปี 2539 คือ 29 ปีกว่าๆที่แล้วนะครับ เราได้รับพระบรมราชูปถัมภ์จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านโปรดเกล้าให้พวกเราอยู่ภายใต้การพระบรมราชูปถัมภ์โปรดเกล้าตั้งขึ้นเป็นราชวิทยาลัยแพทย์ ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยครับ เรามาวันนี้จากอิฐก้อนที่ 1 2 3 4 5 จนเป็นราชอาณาจักรซึ่งยิ่งใหญ่และเกรียงไกรในวันนี้ไม่ใช่เพียงเพราะว่าเรา มาได้เพียงใครคนใดคนหนึ่งแต่จากพวกเราทุกๆคนที่รวมพลังกันจากครูสู่ศิษย์จากพี่สู่น้อง จากเพื่อนสู่เพื่อน รุ่นแล้วรุ่นเล่าจนถึงวันนี้เรายิ่งใหญ่ในวันนี้ได้เพราะเรามีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่นั่นเองนะครับ ครับ จากครูที่รวม ตัวกันอุทิศตนเองสม่ำเสมอ แม้วันเวลาที่เราจะผ่านมา ถึง59พรรษากว่าๆนี้ มีการพัฒนาในเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นคือ จากเดิมที่เราต้องใช้ปูนใช้มือใช้ซิวใช้เหล็กแผ่น เรา ดำเนินการโดยร่วมมือสานต่อจาก1ต่อ1สู่ผนึกกำลังร่วมกัน จนเกิด พลังของความยอมรับในระดับโลกณวันนี้ผมไปที่ไหน ภาคภูมิหมดเลยครับว่าออร์โธปิดิกไทยได้รับการยืนอยู่แถวเดียวกันกับเขาเหล่านั้นนะครับเราไม่ได้เป็นผู้รับตลอดมาสมัยก่อนเราอาจจะเป็นผู้รับเดี๋ยวนี้เราเป็นผู้ให้และแลกเปลี่ยนร่วมกัน นี่คือความภาคภูมิที่เราเดินทางมาจาก อิฐก้อนแรกจนเป็นราชอาณาจักรราชวิทยาลัยแพทย์ ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยนะครับ60 ปีที่ผ่านมาคือเส้นทางที่ยาวไกล แม้ว่าเรา จะเคยได้ใช้ สิ่วใช้อิฐใช้ปูนพวกเราหลายที่หลายท่านในวันนี้ก็คงเห็นนะครับว่าเราใช้สิ่วใช้ค้อนแบบนี้ แต่ปัจจุบันก็ยังใช้นะครับ เพราะว่านั่นคือพื้นฐานที่สำคัญที่สุดในการที่จะเติบโตต่อไปพื้นที่แข็งแรงจะทำให้พีระมิดเรายั่งยืนและยิ่งใหญ่อยู่เสมอในวันนี้เรามีปัญญาประดิษฐ์เรามี robot หุ่นยนต์เรามี artificial โลหะผลิตทดแทน ยังไงก็ตามเปลี่ยนแปลงไปในตามที่เราใช้เพื่อยังประโยชน์ต่อสังคม แต่สิ่งหนึ่งซึ่งไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากพวกเราเลยคือหัวใจของความเป็นหมอออโตไทยครับ ครับ นี่คือ 3,338 ชีวิตที่ลงทะเบียน อยู่ในวันนี้ ว่าเรามี member 3,338 ชีวิต นี่คือความภาคภูมิของทุกชีวิตที่ลงทะเบียนร่วมกันว่าเราคือหนึ่งเดียวกัน ออร์โธปิดิกไทยเป็นหนึ่งเดียวกันและทำหน้าที่ดูแลประชาชนเสมอมาจากยอดที่แล้วเราสู่ วันนั้นถึงวันนี้ได้เพราะเรามี grit รู้จัก grit กันใช่ไหมครับ grit คือ ความไม่ยอมแพ้มานะบากบั่นไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งเป็นองค์ประกอบอยู่สองหลักแต่ เราจะก้าวไปมากกว่าที่เรามาถึง ได้ต่อไปอีกหรือไม่ครับ เพราะเราทุกคนทำหน้าที่ด้วยกิจประกอบแล้วเราจะก้าวต่อ ผมเชื่อมั่นเลยครับว่าวันนี้ออร์โธปิดิกไทยมี super grit ศัพท์ super grit ผมบัญญัติเองศัพท์บัญญัติคือตั้งเองตามใจฉันนะครับ ซูเปอร์คือยิ่งกว่า grit grit คือองค์ประกอบของสองส่วน แต่วันนี้เราจะก้าวไปให้ไกลกว่านั้นออร์โธไทยทุกคนมี super grit เพราะ ผมเชื่อว่าทุกคนในวันนี้ในที่นี้ มี concept ในการทำหน้าที่ของตัวเองเดียวกันคือ ใครไม่ทำ เราจะเป็นผู้ที่ทำ ใครทำไม่ได้ เราจะทำให้ได้ทุกคนในที่นี้ผมเชื่อเลยหมดว่าทุกคนมีหัวใจเช่นนี้นั่นเองดังนั้นจึงเป็นองค์ประกอบของจาก grit เป็น super grit เรามาดูกันก่อนนะครับ super grit มีอะไรที่ผมนิยามขอโทษข้ามไปละเร็วไปหน่อยสไลด์ซ้ายมือ super grit ก็จะมีถ้าเราติดตามข่าวสาร grit ก็คือความทะนงความมานะบากบั่นไม่มีที่สุดประกอบไปด้วยมี passion passion คือความต้องการอย่าง ยิ่งยวด ติดต่อต่อเนื่องกันโดยเป็นเวลาระยะเวลายาวนานด้วยซ้ำ ไม่ใช่แวบๆเรา ต้องการอย่างนั้นอย่างมากมายมหาศาลแต่จะมีความสำเร็จได้ต้องมี perseverance มีมานะอดทน แต่ออร์โธปิดิกไทยมี3สิ่งที่บวกเข้าไปในคุณสมบัติของพวกเราคือมีองค์ประกอบที่ตามมาคือ charming เรามี character ของความมีเสน่ห์นะครับเรามี learner eye in action เราดวงตาเห็นและทำ และเรามี unity ครับเรามาดูแต่ละอย่างกันนะครับ passion passion คือหัวใจแห่งการอุทิศตนเองในการที่เราจะสู่เป้าหมายที่เราอยากได้ไม่มีใครเรียนออโถเพราะว่า มันง่ายเลยพวกเราถูกการผ่านการฝึกอบรมในท่ามกลางความไม่เคยใช่เลย fracture กระดูกหักแต่ละชิ้นอยากจะเรียงให้มันเข้าที่บางทีมันไม่ได้ เราจะทำไงให้มันได้มันไม่เคยมีอะไรง่ายเข้ามาในชีวิตอยากจะใช้ชีวิตสบายๆไม่มีทางครับความสำเร็จในวันนี้ passion หัวใจแห่งการอุทิศตนของเรา ไม่ได้หยุดอยู่แค่ ประเดี๋ยวประดาว หากเราต้องการอย่างยิ่งยวด ไม่มีทางที่จะมีหยุดยั้งเราจะมี pain threshold หมายความว่า หัวใจของการทนต่อการเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นเพราะเราปรารถนาอย่างยิ่งยวดเสมอมานั่นเองมันจะประกอบไปด้วยกับตามไปกับ perseverance อย่างมาก ใครมี passion ที่มากพวกเรานั่นเองนะครับที่มี passion ที่มากเพราะพวกเราถูกฝึกมาทุกวันถูกฝึกมาทุกสถาบันให้เรามีหัวใจที่มุ่งมา่ปรารถนาอย่างยิ่งยวดที่จะอุทิศตนเพราะเราจะเจ็บเปลี่ยนแปลงการเจ็บปวดของประชาชนผู้คนเหล่านั้นให้กลายมาเป็นศักดิ์ศรีในคุณค่าในการมีชีวิตของเขาเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่ง ครับ อันที่สองคุณสมบัติที่พวกเรามีคือ ไม่ไปอะครับ อ๋อก่อนที่จะไปถึงอันที่สอง passion แล้วพวกเรายังเหนือกว่าอีกกริดอีกก็คือเติมคำว่า com แบบ com เนี่ยมันบวกข้างหน้าไปนะครับพอบวกกับ passion อ๋อ n หายไปไหนเนี่ยมันก็คือ compassion หัวใจของความยิ่งใหญ่ของเราคือ compassion passion บวก com เป็น compassion คือ ความเมตตาความกรุณาต่อผู้ที่เข้าหาเรา นี่คือออร์โธปิดิกไทยทุกคนนะครับ Pass วงเล็บ com ข้างหน้า compassion บวกกับ perseverance perseverance นี่คือเหรียญพระมหาชนกที่ผมเป็นเหรียญในหัวใจในดวงใจของผมเลยที่เป็นต้นแบบที่ ความมานะอดทน แม้ไม่เห็นฝั่ง แม้มืดสนิท ไม่เห็นแสง เรายังอยู่กับวันนี้ปัจจุบันนี้ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งในที่สุดเราก็จะเจอฝั่งและแสง นี่คือความสำคัญของ perseverance เราทนอด เราจึงอดทน และเรามีความบวกกับอดกลั้นด้วยนะครับ นี่คือคุณสมบัติที่พี่น้องเราทุกคนมีอยู่อย่างมากมาย ครับ เรามีความอดทนต่อสิ่งที่มันไม่ใช่ นี่แหละครับคือสมบัติของออร์โธปิดิกไทยทุกคนคือล้มเหลว ไม่เป็นไร ล้มแล้วเราลุกขึ้นมา resilience เกิดขึ้น ล้มแล้วลุก ล้มแล้วลุกเสมอแหละทุกครั้งที่เราล้ม แล้วเราลุกขึ้นมา เรามีภูมิคุ้มกันว่า เราจะไม่ไปล้มจุดนั้น เราไม่ไปล้มท่านั้นอีก ทุกครั้งของพวกเรามีใครไม่เคย failure ไหมครับ failure มันนักต่อนัก failure จนกระทั่งถูกสังคมเหยียดหยาม ครูบาอาจารย์ดูหมิ่นดูแคลนพี่น้อง แต่เรายังยืนหยัดนะครับ และพวกนี้คือพวกเราเพราะว่าเรามีหัวใจที่วิริยะอดทนอย่างยิ่งยวดนั่นเองนะครับ ในความมืดมิดเราไม่เห็นฝั่งเหมือน <coughs> พระมหาชนกที่อยู่กับปัจจุบันทุกขณะจิต และในที่สุดก็จะทำให้เกิด ฝั่งและความสำเร็จเกิดแสงสว่างเกิดขึ้นครับ คุณสมบัติที่ 3 ที่ผมคิดว่าหมอออโธไทยมีมากกว่าหมออื่นใดในประเทศไทยก็คือ charming charming ผมจะแยกเล็กๆออกไปเป็น CHARM นะครับ เรามี charm charm มีเสน่ห์เสน่ห์ C ตัวแรกของพวกเราคือเดาสิครับคืออะไรครับ charisma charisma คือ ทุกคนมี charisma โอ้มานี่หมอออโถเลยนะเนี่ยตัวเป้งเลย เพราะเรามี เป็นพลังที่ใครๆก็อยากเข้าหาเข้าใกล้จริงไหมครับ อาจารย์สัตยาถูกไหมครับ นี่คือ charisma มาเลยเดินมาเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่เดินแล้วมีคนอยากหาหลบแล้วนะมีแต่คนอยากเข้าหาอยากรู้อยากรู้จักอยาก พบ เป็นผู้ที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นเสมอ เพราะ charisma เนื่องจากพวกเรามี passion นั่นเอง เมื่อไหร่เรามี passion เราจะออกจาก safe zone เมื่อไหร่แล้วเราก็พลังของเราเนี่ยแหละครับ จะไปกระตุ้นให้เขาเหล่านั้น อยากมาหาเรา นี่คือ passion ที่ เป็น charisma ของออร์โธปิดิกไทยนะครับ ตัวที่ 2 H charisma นั่นคือ เป็นบุคคลที่ มีพลังในการที่จะทำให้ผู้อื่นเข้าหาเรานะครับ Honorable อันที่สอง ไม่มีใครแย้งเลยนะครับ Orthopedic เป็น gentleman and gentle lady ตลอดกาลพวกเราถูกสั่งสอนส่งสอนเพาะบ่มมาให้เกียรติผู้อื่นเสมอ respect ใน value ผู้อื่นเสมอ คุณสมบัตินี่นะครับที่โดดเด่นกว่าหมออื่นๆ ถ้ามีหมออื่นก็ต้องขออภัยนะครับ ว่าวันนี้หมอออโถมี Gentleman gentle lady mind honorable คือ respect respect ต่อคุณค่าของผู้อื่น respect ต่อคุณค่าของพี่ของน้องของพ่อของครูของทางซ้ายขวาเหนือบนล่างเรา และสรรพสิ่งที่ไม่มีชีวิตเราก็ respect นะครับนี่คือคุณสมบัติที่เป็นเอกของพวกเราที่ผมภูมิใจมากว่าเรามีซุปเปอร์กิจในด้านนี้นะครับ อันที่ A คือเรามี attentive เป็นผู้ที่รับ ใส่หัวใจเข้าไปฟังด้วยหัวใจไม่ใช่ฟังด้วยหูฟังด้วยใจเพราะมีพี่น้องโอ้โหบ่นวิเคราะห์ออกมาเล็กน้อยเรา ใจเรากระโดดเข้าไปช่วยแหละนี่คือ คุณสมบัติที่เป็นโดดเด่นของพวกเราเลยนะครับตัว R คือ relatable คือเข้าถึงง่ายนะพวกเราเป็นหมอสปอร์ตนะนักกีฬา เข้าใจเข้าง่ายใครๆก็อยากหาเนี่ยเข้าถึง ตรงไปตรงมา ไม่ค่อยเบี้ยวเลี้ยวเพราะเรา ortho นะมันตรงนะ ortho แปลว่าตรงเนี่ยตรงไปตรงมาใครๆก็ อ่านเราง่าย ก็เป็นข้อดีนะครับข้อด้อยเหมือนกันนะเขารู้จักเราง่ายแต่ว่าเราใจใหญ่เราใจใหญ่นะครับ mindfulness สุดท้ายเนี่ยนะครับคือเราใจใหญ่ เราเป็นผู้ที่ให้อภัยเสมอเราเสียเปรียบได้แม้ว่าเราจะไม่ได้ตลอดกาลก็ได้เราใจใหญ่ครับเพราะเรารู้สึกว่าเรามีความภาคภูมิในตนเรามีคุณค่าในตนเสมอนั่นเองซึ่งไม่มีใครมาแย่งจากเราไปได้นะครับตัว เรามาถึง ตัว M แล้วเนาะ สไลด์ก็สมุดรวบรวมกันเป็น charming นะครับสรุปไปนะครับสไลด์ตามผมไม่ทัน คุณสมบัติที่ 4 มี learner eye in action learner คือพวกเราเรียนรู้ตลอดชีวิตโอ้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  มาจากไหนเอ่ย เสียงมาจากไหนเอ่ย ยังไม่ใช่ผิดคิว <laughs> Learner eye in action คือ พวกเรามีความใฝ่รู้ตลอดมาผมตั้งแต่ครูสัตยายังเรียนรู้ตลอดมาเลยทุกวันนี้ยังเรียนรู้เลยอาจารย์ตั้มก็เรียนรู้ตลอดมาผมก็เรียนรู้ทุกวัน เพราะเราอยากรู้อยากเห็นเราอยากทำให้ดีขึ้นตลอดเวลาแต่ เราไม่ได้เรียนรู้แล้วเราแค่รู้นะครับหรือเรียน อ๋อหมอออโถเป็นนักทำจริงๆดวงตาเห็น ทำ เราเรียนรู้จากการทำ learning by doing นั่นเองเมื่อเราดูดูดูแล้ว failure เราดูดูแล้ว success ทั้งหมดเนี่ยแหละครับจะประกอบทำให้เราเติบโตขึ้นทั้ง failure และ success เอาคำของ failure เป็นบทเรียนเป็นครูที่ดีของเรา เอาคำของ success เป็นพลังทำให้เราทำต่อให้ดียิ่งขึ้นนี่คือสิ่งที่เป็น Character ของพวกเราว่าเรียนรู้ตลอดชีวิตและทำเพราะฉะนั้นไม่เหมือนหมออื่นๆนะครับหมออื่นๆนักคิดนักบอกนักบ่นแต่หมอออร์โธบางทีไม่ต้องอะไรเลยทำและใช่ไม่ใช่ไม่รู้แต่ได้เรียนรู้แล้วและการเรียนรู้แบบนี้นะครับเชื่อไหมครับจะเกิด creativity ในตัวเองเลยเพราะมันรู้แล้วว่ามันไม่ใช่ปุ๊บเนี่ยจะ create สิ่งใหม่ๆขึ้นมานี่คือสิ่งคุณสมบัติของซุปเปอร์กิจอีกคุณสมบัติหนึ่งนะครับ คุณสมบัติสุดท้ายที่ผมอยากจะบอกพวกเราให้ภาคภูมิคือ เห็นจุดเหล่านี้ไหมครับพวกเราทุกคนภาคภูมิในการทำหน้าที่ในแต่ละคนจริงๆแต่ละจุดจุดจุดต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ในแต่ละคนอย่างมากมายทั่วประเทศไทย แต่ออร์โธปิดิกมีสิ่งที่เหนือกว่านั้นคือ มีการเชื่อมโยงของจุดทุกจุดณวันนี้ราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกก็เห็นถึงการเชื่อมโยงของพวกเราทุกคนในวันนี้พวกเรามาถึง 3,000 กว่าชีวิตเกือบจะครั้ง สมาชิกทุกคนมาในงานประชุมครั้งนี้เพราะเราเชื่อมโยงกันนั่นเองเรามีหัวใจที่โยงกันเป็นหนึ่งนี่คือคุณสมบัติของ bone กระดูกครับที่เชื่อมโยงต่อกันแน่นหนาต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆจาก cancellous เป็น cortical bone ก็อย่างได้ก็คือ systemic ของเราที่เรารวมพลังกันทุกวันทุกวันนะครับ นี่คือคุณสมบัติที่ ภาคภูมิที่สุดว่าราชวิทยาลัยไหนก็ไม่มีเท่ากับราชวิทยาลัยแพทย์ออร์โธปิดิกแห่งประเทศไทยคือ Unity นี่คือสิ่งที่เรามี diversity มากเลยแต่ทิศทางโอ้โหเนี่ยแต่เราร้อยเรียงทุกจุดเข้าหากันครับนี่คือวันนี้ครูสร้างมาเรารับไม้มาเราจะส่งไม้ต่อเพื่อ ให้รุ่นต่อต่อไปได้นำพาศักยภาพของหมอออร์โธไทยได้เป็นที่พึ่งของสังคมทั้งหมดนี้คือซุปเปอร์กิจตรงนี้นะคิวนี้ต้องมีเพลงแล้วตรงนี้นะครับ Together we are stronger นะครับคือ เราจะรวมพลังกันเราจะเดินไปด้วยกันแล้วเราก็จะแข็งแรงไปด้วยกันนะครับหากเรารวมตัวกันเมื่อไหร่เราจะแข็งแรงยิ่งกว่าเราเดินโดยคนเดียวเพราะพวกเราคือหมอออโถนะครับพวกเราคือหมอออโถเราคือหมอธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่ธรรมดา ที่เราจะสร้างปาฏิหาริย์ทุกๆให้กับคนที่ทุกๆคนที่มีทุกข์ มีความไม่สมบูรณ์กลับคืนมาให้เขาได้ไม้ใช้ชีวิตตามปกติธรรมดาของพวกเขาเหล่านั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับขอเชิญชวนนะครับให้พวกเราได้มาร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์หน้าใหม่บทใหม่พร้อมกันกับพวกเราทุกๆคนเพราะเราจะก้าวข้ามแซยิดใหญ่ของเราไปด้วยกันนะครับครับขอบคุณครับ